Soul.
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life After นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 มิถุนายนนะครับ ก็เป็นวันทำงานนะครับผม เป็นวันจันทร์นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ 5:30 แล้วเลิกงานนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับณตอนนี้เพราะว่าฝนตกตลอดครับ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ ก็ผมอยากจะมา อธิบายเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะครับ ในส่วนของค่าเงินนะครับ บางทีผมอาจให้ข้อมูลที่อาจจะ ผิดพลาดสลับนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเรทเงินอยู่ที่ 0.0085 ก็ 1,000 จาร์ดก็อยู่ที่8บาท50 สตางค์นะครับต่อพันจาร์ดนะครับ ซึ่งค่าเงินนี้ค่อนข้างที่จะ ต่ำมากๆนะครับ ค่อนข้างต่ำมาก ถือว่าพม่าตอนนี้ ก็เข้าสู่ภาวะเงินเฟ้อได้ จะพูดงั้นก็ถือว่าพูดได้นะครับ เพราะว่าค่าราคาสินค้าต่างๆ นี้ปรับตัวเองขึ้นสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นเกือบทุกอย่างนะครับ ทั้งอุปโภคบริโภคนะครับ และแม้แต่พืชผักนะครับ ทั่วไปในตลาดนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ฝนฟ้าโปร่งๆผมจะไปทำคลิปนะครับ ในส่วนของราคาสินค้าในตลาดสดนะครับ ผมตลาดสดตามชานเมืองเนี่ยครับ อาจจะได้รู้นะครับว่า สินค้าต่างๆนี้มันแพงขึ้นเท่าไหร่นะครับ เพราะตอนนี้ที่ไปตามห้างนะครับ หรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ราคาสินค้าขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ การขนส่งนะครับ ก็มีปัญหานะครับ เพราะตอนนี้การขนส่งหลักนะครับ ก็คืออย่างของผมเนี่ยการขนส่งวัตถุดิบในการมาผลิตนะครับ เพราะว่าของผมเป็นโรงงานเกี่ยวกับพวกด้านสิ่งทอนะครับ ก็จะมีพวกสีพวกเคมีต่างๆนะครับ เราจะเข้าทางชายแดนตรงแม่สอดนะครับ ตรงเมียวดีนะครับฐานเมียวดี แต่ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่อง หน้าฝนด้วยหลักๆเลยนะครับ เพราะแถบนั้นถ้าหน้าฝนทุกทีการเดินทางจะลำบากนะครับ แล้วก็เรื่องการสู้รบตอนนี้ถึงจะดูเงียบๆนะครับ แต่ก็ยังมีการสู้รบอยู่นะครับ ผมก็ยังทำให้สินค้าต่างๆ การเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ แล้วก็มีการขาดแคลนนะครับ ขาดแคลนถือว่าของจะราคาสูงขึ้น แต่ก็ไม่มีของนะครับ มีอยู่คือจำนวนของน้อยครับผมมันทำให้ราคาสินค้าต่างๆ ก็สูงขึ้นนะครับ โดยเฉพาะสินค้าที่มาจากประเทศไทยนะครับจากการราคาจะสูงขึ้นมากกว่าปกตินะครับ เพราะว่าการขนส่งก็ลำบากนะครับผม แล้วส่วนตอนนี้ ไฟฟ้านะครับ เราจะมาคุยเรื่องการไฟฟ้าที่นี่ก็ยังดับ นะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ประมาณเดือนที่แล้วนี้เขาจะจ่ายไฟ ให้แค่วันละ 4 ชั่วโมงนะครับ นอกนั้นปั่นไฟอย่างเดียวเลยนะครับ ต้องปั่นไฟก็คือต้นทุนการผลิตจะเพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากว่า สินค้าวัตถุดิบราคาวัตถุดิบสีเคมีต่างๆจะแพงแล้วเราต้องเสียต้นทุนในการซื้อน้ำมันในการปั่นไฟด้วยนะครับเพราะการไฟฟ้านี่เขาให้ไฟฟ้าที่น้อยมากนะครับ ในส่วนของอาทิตย์ที่แล้วนะครับมีการปรับเรื่องเวลาให้ไฟมาถึง8ชั่วโมงแล้วนะครับจาก4ชั่วโมงไป8ชั่วโมงก็ดีขึ้นครับผม การปั่นไฟก็จะ น้อยลงมาแต่น้อยลงมาก็ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าการผลิตต่างๆผมนี่จะอยู่ที่24ชั่วโมงนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาเหมือนกันว่า ต้นทุนในการผลิตที่สูงขึ้นนะครับทำให้ในส่วนของผู้ประกอบการต่างๆต้องรับภาระในส่วนของต้นทุนนะครับแต่ว่าถามว่าความมั่นคง ของงานที่อยู่ในพม่าผมว่าในพม่าเนี่ย ผมดูว่าที่นี่จะมีความมั่นคงกว่าในประเทศไทยนะครับเพราะว่าการแข่งขันค่อนข้าง ต่ำนะครับการแข่งขันไม่คือคู่แข่งต่างๆจะน้อยครับเพราะว่า ไม่มีใครมาลงทุนนะครับทำให้ เราสามารถที่จะอยู่ในตลาดของประเทศพม่าได้นานๆนะครับผมแล้วตอนนี้เอาง่ายๆผมปีหน้าก็จะครบอายุครบ55ปีนะครับ ผมกลับไทยในปีหน้าเนี่ยผมเกิดวันที่4เมษายน2513นะครับตอนนี้ก็54ปีนะครับปีหน้าก็ครบ55ผมไปก็จะไปทำเรื่องประกันสังคมเรื่องเงินบำนาญเพราะผมนี่ได้บำนาญเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ตอนออกจากงานที่เก่าเนี่ยผมไม่ได้ส่งต่อนะครับ ก็ได้แต่ว่าเราครบบำนาญแล้วก็เราก็ได้เงินบำนาญเต็มๆนะครับในเรทที่ ค่อนข้างจะโอเคนะครับก็คือผมว่าเดือนขั้นต่ำก็ 3,000 กว่าเกือบ 4,000 นะครับ จากที่คำนวณคร่าวๆนะครับในต่อเดือนสำหรับเงินบำนาญก็ถือว่า เป็น เงินเก็บไปแล้วกันนะครับแล้วแต่ที่โรงงานที่ผมทำอยู่ตอนนี้เขาไม่มีเกษียณอายุนะครับ ผมตั้งเป้าเลยนะว่าจะทำอยู่ที่นี่อีกสัก10ปีอ่ะ65ผมจะเกษียณตัวเองนะครับ อีก10ปีก็ทำได้นะ ถามว่า ระดับเงินเดือนที่คนที่อายุ55ขึ้นไปเนี่ย มีงานมีเงินเดือนที่ก็ถือว่า สูงมากใน ระดับหนึ่งแล้วกันเอาง่ายๆคือไม่บอกตัวเลขแล้วกันสูงในระดับหนึ่งก็ถือว่าเราก็จะ มีเงินเก็บ สำหรับบั้นปลายแล้วเรายังมี เรี่ยวแรงนะครับในการทำงานแต่ว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพนะครับผมเพราะว่าที่นี่ในส่วนของ สาธารณสุขต่างๆเขาไม่ค่อยดีนะครับถ้าจะ รักษาจริงๆต้องไปโรงพยาบาลเอกชนในย่างกุ้งแล้วแพงมากแพงกว่าเมืองไทยอีกนะครับค่อนข้างแพงมากๆแล้วถามว่าการรักษาผมว่ายังสู้เมืองไทยไม่ได้นะครับผม ก็ดีที่สุดคือเราต้องดูแลตัวเองนะครับดูแลสุขภาพนะครับออกกำลังกายผมอยู่นี่ผมออกกำลังกายตลอดนะตอนมาใหม่ๆผม น้ำหนักอยู่ที่ ผมว่าไต่อยู่ที่80กว่ากิโลค่อนข้างอ้วนเลยท้วมเลยนะครับตอนนี้ผมเหลืออยู่ที่68นะครับ68แต่ก็ไม่ถึงกับ อ้วนแล้วก็ไม่ถึงกับผอมกำลังพอดีพอดีนะครับก็ ต้องออกกำลังกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไป รีวิวนะครับ ในส่วนราคาสินค้าที่อยู่ในตลาดสดนะครับ ผมว่าเป็นยังไงวิถีชีวิต เพราะตอนนี้ผมอยู่ชานเมืองนะครับ ชานเมืองอยู่ในเขตอุตสาหกรรมนะครับ ก็ไปดูวิถีชีวิตในตลาดแล้วก็ดูราคาสินค้าต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาพาทุกคนไปดูนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาคุยกันครับคุยแล้วก็เล่าเรื่องนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าคลิปผมค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับ ผมก็เลยอยากจะ บอกกล่าวนะตอนนี้ที่ พม่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับในเรื่องของ การสู้รบพูดตรงๆนะครับ ในเมืองย่างกุ้งเนี่ย ค่อนข้างที่จะสงบ แทบไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วอย่างหนึ่งมันไม่มีข่าวสารไม่มี ช่องข่าวเหมือนบ้านเราเยอะแยะว่าตรงนู้นตรงนี้มีรบอะไรเหมือนพอไม่มีข่าวสารก็เหมือนในย่างกุ้งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ การใช้ชีวิตปกติมากนะครับ สำหรับคนที่จะมาไหว้พระท่องเที่ยวนี่มีคนถามกันเยอะนะครับ มาได้ครับมาที่เมืองย่างกุ้งปลอดภัยครับ เพราะเรามาทางเครื่องบินอยู่แล้วนะครับ ผมรายการท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ก็ ค่อนข้างที่จะ โอเคแล้วปลอดภัยแล้วไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงนะครับ ผมแต่ ในส่วนของ อาจจะต้องทำใจในส่วนของเรื่อง ไฟฟ้านิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปพักในโรงแรมที่ค่อนข้างดีนิดนึงดีเกตนิดนึงนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะเขาจะมีเครื่องปั่นไฟอยู่นะครับ แล้วโรงแรมที่ประมาณสัก3ดาวขึ้นไปนี่ก็ดีแล้วนะครับมีเครื่องปั่นไฟเรียบร้อย ราคาก็ไม่แพงนะครับ บางที่เราจองจากเมืองไทยก็พันนิดๆนะครับ บางทีไม่ถึงพันด้วยซ้ำถ้าไม่ใช่ช่วงในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับผม แล้วก็อย่างที่พม่ายังมีในเมืองย่างกุ้งยังมีวัดสวยๆนะครับ ให้เรามาไหว้ได้เยอะมากนะครับ ที่เมืองย่างกุ้งที่เดียวเนี่ยผมว่าเราก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับการมาท่องเที่ยว ถ้าดีๆเนี่ยสักประมาณ2คืน3วันนี้กำลังดีนะครับ ถ้ามาแค่เมืองย่างกุ้งอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็ในส่วนของค่าเงินเรทเงินนะครับ ก็นิดนึงก็คือ ถ้าเรามาถึงเนี่ยเราก็ต้อง แลก นะครับ พอขึ้นแท็กซี่ไปแค่ที่โรงแรมแล้วไปสอบถามทางโรงแรมหาที่แลกเงินข้างนอก จะได้เรทเงินที่ค่อนข้างดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเรทกลางของพม่าเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่นะครับค่อนข้างสูงแล้วก็ผมแนะนำนะครับ อย่าพยายามใช้บัตรเครดิตนะครับ แลกเป็นเงินจ๊าดเยอะๆนะครับ เพราะบัตรเครดิตเราจะเสียส่วนต่างเยอะมากนะครับเป็นเรททั้งเรทเงินด้วยทั้งส่วนต่างเลยเยอะมากนะครับ ไม่ผมว่า ไม่คุ้มนะครับ เราแลกเป็น เงินจ๊าดนะครับ แล้วในส่วนของ โทรศัพท์นะครับ การโรมมิ่งต่างๆพูดตรงๆในเมืองประเทศพม่าเมืองย่างกุ้งแม้แต่เมืองย่างกุ้งเนี่ยระบบอินเทอร์เน็ตยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผม ถือว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ระดับปานกลางครับ แต่ว่าถ้าเรามาเนี่ยเราควรซื้อซิมนะครับ ซิมเขาจะมีซิมเน็ตอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะเหมือนบ้านเราเนี่ยครับซื้อซิมเราอยู่สัก 3 วัน 5 วันก็อยู่ตามจำนวนเลย มันจะมีโปรโมชั่นซิมซึ่งจะมีอยู่ 3-4 ค่ายนะครับ อยู่ในประเทศพม่านะครับ ก็คือเรา ซื้อซิมเน็ตจริงๆ เราไม่ต้องคิดอะไรมากเราซื้อซิมที่สนามบินเลยก็ได้นะครับ จริงมันก็ แพงกว่าข้างนอกนิดๆหน่อยๆนะครับแต่จะสะดวกกว่า เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ อินเทอร์เน็ตติดต่อทางไลน์ Facebook นิดนึงในประเทศพม่านี้เขา บล็อก Facebook นะครับผม การมี Facebook ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็ในประเทศพม่าตัวนี้เขาจะ คนพม่าก็จะมี VPN เล่น VPN เพื่อจะเล่น Facebook นะครับ VPN ก็ผิดกฎหมายนะครับ จริงๆเราต้องรู้กฎหมายของประเทศเขานะครับ ก่อนที่จะเดินทางเข้าประเทศนะครับ คือ VPN Facebook นี้ผิดกฎหมาย ถ้าเจอปุ๊บนี้ถูกปรับ แล้วก็ถูกจับด้วยนะครับ มีทั้งจำทั้งปรับด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ เวลาเขาขอตรวจนี้เขาดูโทรศัพท์หน้าโทรศัพท์เรานะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ก็คือเราเข้าที่พักแล้วเราถึงจะค่อยโหลด VPN แล้วก็ใช้ Facebook ไปได้นะครับ เวลาเราออกที่พัก แนะนำให้ ซ่อนหรือลบซะนะครับ เวลาเขาตรวจขึ้นมาเนี่ยจะมีปัญหานะครับ และอย่างหนึ่งก็คือ เบอร์ของกงสุลนะครับกงสุลไทยนะครับ ประจำนครเมืองย่างกุ้งนะครับควรจะมีไว้นะครับ เวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็สามารถที่จะติดต่อได้นะครับ ไม่ก็จะได้เพื่อความปลอดภัยในส่วนของเรานะครับผม โอเคครับในบรรยากาศยามเย็นในช่วงเย็นนะครับ แถบที่ผมอยู่นี่คือเขตอากงเซกันนะครับ อยู่ชานเมืองย่างกุ้งเป็นเขตอุตสาหกรรมเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ว่าเป็นยังไงในอากาศในช่วงยามเย็นครับนะครับผมฝนก็ตกพรำๆนิดๆนะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ บนชั้น ตรงนี้ก็ถ้าเทียบมันก็เหมือนเป็นชั้นลอยของโรงงานนะครับ ข้างบนนี้เราก็จะทำเป็นที่พักเป็นที่พักของคนไทยนะครับ เป็นห้อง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 นะครับ ตรงนี้เป็น ระเบียงกว้างนะครับผม ก็ปกติถ้านั้นผมก็จะมาตากผ้ากันตรงนี้ครับผม ด้านหน้าเห็นไหมครับ เป็นเพิงยาวนะครับ ก็เป็นร้านเหมือนร้านโชห่วยนะครับเขาขายของทุกอย่างนะครับ ผมทั้งขนมยาสูบแม้แต่หมากนะครับ แล้วก็ของใช้ไข่เคยซื้อตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ผมบัตรเติมเงินโทรศัพท์ตรงนี้ก็มีขายนะครับ ผมเนี่ยเป็นเพิงยาวเป็นเพิงมุมจากนะครับ ถือว่าเป็นร้านโชห่วยเล็ก ๆ นะครับ ของคนพม่าเขา อันนี้เป็นหน้าโรงงานผมนะครับผม ตรงนั้นก็จะเป็นโรงงานท่อนะครับ เป็นอันนี้เป็นของพม่า เห็นไหมก็เก็บท่อ เยอะเลย นี่ครับตรงนี้เป็นโรงงานที่ผลิตท่อนะครับ โรงงานใหญ่ๆในประเทศพม่านะครับก็ส่วนใหญ่จะรัฐบาลจะมีหุ้นส่วนด้วยนะครับจะมีหุ้นส่วนอย่างเนี้ยเขาจะ ส่งขายไปทั่วพม่าเลยนะ ตรงนู้นนะครับไกลๆนู้นจะเป็นแม่น้ำ ปะกันไอปะโก ริเวอร์บาโกริเวอร์นะครับเป็นแม่น้ำใหญ่เลยนะครับ ตรงนู้นเลยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับผมว่า ถ้าใครที่ชอบบรรยากาศแบบไม่วุ่นวายนะครับ slow life นะครับผมว่าพม่าเป็นชีวิตที่ค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์เลยนะ ค่อนข้างที่จะสงบเราเหมือนเราได้กลับไปในวัยเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเลยนะครับการใช้ชีวิตเนี่ยทั่วไปนะครับ อากาศฝนตกพรำๆสดชื่นมากก็ตรงนี้แฉะจะมีละอองฝนตกพรำๆอยู่นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสคราวหน้าผมก็จะไปรีวิวราคาสินค้าในตลาดสดนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม